สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
<laughs> นี่ครับผมกลมแบนยังอยู่นะครับผมบ่ทันได้ไปใส่นะครับเดี๋ยว เอฟ ซี คิดฮอด <laughs> ตอนนี้ก็ยากเวียกยากงานนี่ครับผม ย้ายไอ้ คอกไก่มาใหม่นะครับผมแล้วก็เอาครัวออกมาพี่ นะครับผมก็เลยในยากๆบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปปานใดนะครับ
จักมือเหรอวันไทย
โอ้หลายมือเลยครับ
เกือบอาทิตย์แล้วมั้ง
หลายหลายหลายมือแล้วเนาะ
ยังอยู่อยู่นะครับผมแต่ว่าอยากเวียกงานงานนะครับ เอฟ ซี ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมและติดตามช่องกลมแบน นะครับผมยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ยังพันไปใส่เห็นเงียบๆ
ผู้ใดกลุ่มผู้ใดแบรนด์จำได้ไปเนาะครับผม <laughs> เสื้อ
อืม แต่ว่า มาอยู่นี่อุดมสมบูรณ์เหรออยู่เลย
โอ้ย กินข้าวหลายครับผม เดี๋ยวช่วงได้สิได้ อ่าเฮ็ดหยังนะครับผมเดี๋ยวก็ลดหุ่นนะครับผมให้ดูดีกว่านี้อย่างน้อย
ตรงนี้ตากแดดดู
โอเคเนาะเดี๋ยวตอนนี้เลี้ยงเลี้ยงไก่ออกตีกลมตอนนี้ประมาณ
เนาะ ครับ มีโอ้สิบกว่าตัวครับไก่สิพร้อมชนอาทิตย์นี้ก็มีวันเสาร์อาทิตย์นี้มีชนสองตัวนะครับผมกำลังจะไปแต่ว่าสนามมันเปิดดอกแต่ว่าเขาน่าจะเปิดสิ้นเดือนนะครับพี่น้องชาวไก่ชนทุกคนนะครับที่ที่ตามเดี๋ยวรอฟังข่าวเขาแจ้งมาอีกทีหนึ่งก็แล้วกันแต่ว่าแววๆมาจะเป็นน่าจะเป็นสิ้นเดือนครับผมน่าจะเปิดได้นะครับเพราะว่าตอนนี้แล่นมาเข้าก็เปิดเข้ามาแล้วเขากำลังงามผู้ใดเสียมาเที่ยวก็
ครับผม
เชิญชมได้นะครับผมที่ทุ่งนาจอนี่มือปราบครับ
นี่ ครับผมแล้วก็นะครับผมพี่น้องชาวไก่ชนนะครับผมเตรียมไก่ไว้เลยนะครับผม ขุนให้แข็งๆเลยนะครับ <laughs> คือสิมีแต่ไก่แข็งเลยครับผมไป หากันนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมจะพาเขาไป หาอีพอนะครับผมกับไอมอนกับไอคิมนะครับผมเพิ่นก็ได้รับมอบหน้าที่เป็นพ่อครัวนะครับว่าจะเล่าเสียดหยังสู้ให้กินนะครับผมแรกนี้นะครับผมไปครับผม
ได้ครับผม
ไปครับผมครับสวัสดีครับ โอ
เทียบ้ไม่เทียบไม่เทียบไม่จะสิกินได้บ่ได้
สวัสดีครับผมไอมอนครับ อันนี้เปลี่ยนพ่อครัวใหม่แล้วนะครับผม
ครับผม ตำแหน่งสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆครับบ่มีอะไรตายตัวครับ
นี่ นี่ โม่เป็นอย่างนี้ไอมอนมานี่มาถ่ายคลิปก็คือ เอฟ ซี เขาถามหากลุ่มแบรนด์นะครับ มันเรียบร้อยแล้วบ่มันว่าบ่เห็นถ่ายคลิปจักเที่ย
รายงานตัวบ่
เออรายงานตัวเล็กน้อย
เออรายงานตัวเพิ่นแล้วเพิ่นก็ถามอยู่
นะครับผมโอ้ช่วงนี้ก็ยากครับผม
เดี๋ยวเขาตามหาหลาย
แม่นครับเลี้ยงไก่ออกตีสามสี่ตัวนะครับผม
บ่มีคนถามหากักแน่บ่
โอ้พี่กักพี่กักออกออกไม่แล้วออกอยู่
โอ้โหสวัสดีครับโอ้ย
กักก็อยู่
โอ้นี่พี่กักยังอยู่เหมือนเดิม
ครับผม ครับผมสัวคือเก่าครับ
อันนี้คุณพ่อนะครับผม
ครับผม
โอ้ยัง
จังไดก็ฝากช่องกลมแบนนี้ด้วยครับเด้อ
นี
เอ่อกด
่
ซับ subscribe กดติดตามให้แน่
ครับผมขอบคุณครับคุณพ่อแล้วแบบเพิ่งหาสิบสามเลยนะพ่อเนาะ หาสิบสามมาพ่อ
หกสิบสาม
อ๋อหกสิบสามเลยบ่โอ้โห
สีย่างสีย่างหกสิบสี่
โอ้มึงกล่าวมึงกล่าวมึงกล่าวมาเนี่ยโอ้ย
เฮ้ย
พรุ่งนี้รวยครับผมหกสาม
หก
แก้ว
โอ้เอาเนี่ยเด้อผู้สาวมึงเด้อครับคนอายุหกสิบสามเด้อนี่ <laughs> เว้ยเยอะอีแม่แล้วอยู่เมืองคลิปบ่ล่ะพ่อ อีแม่แล้ว
แม่ว่าเบิ่งดอกแต่จอนนี่ที่มันสิเบิ่ง มันสิสั่ง มันสิสั่งแบน
เปลี่ยนพอเด้อเต
โอ้อันนี้ไอมอนให้นังไอมอน
เมื่อนี้สีต้มหยังก็ว่าต้ม
ฝีมืออ่า
ต้มเป็ดต้มไก่
ฝีมือม่อนสิต้มเป็ดไก่
โอ้ต้มเป็ดไก่
ที่พอแล้วอย่า
สุดยอดเลยนะครับผม นี่เมืองจากฟิล์ม
มีใบกะเพรามีหอมนี่ละใส่มีใบกะเพราหอมในหม้อก็มี
โอ้ นี่ครับผมเมือง
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงกระเทียมขั่วครับขั่ว
อืมขัวใส่กันไว้
มะเขือเทศพริกสดขั่วครับแล้วก็ต้ม
ครับผม เดี๋ยวหามุมกล่องกัน นี่ไอชิมกับเหมือนเดิมนะครับดูแล
ผู้ช่วยครับผู้ช่วย
ครับผม
นี่ผู้ช่วยนะครับผมดูแล
ผู้ช่วยครับ
ดูแลดูแลแก้วเนาะไอชิมเนาะ
มา ห่วยมันแมนบ่ล่ะ
อันนั้นบ่ต้องไปใส่หลายปานนั้นพอแล้วพอแล้ว
ดูแรกอะธรรมดาทั่วไปครับผม
เออครับผม
จากฟาร์มไกลขึ้นไปข้างหน้าคุณแล้วครับ
โอ้สมือไอชิมนี่เราสุดยอดเลยครับผมยกมือให้เลย
ช่วยกันครับเวลานี้ครับ
อาจารย์ที่ละมัน
จากเปลี่ยนแบบนิสัยเป็นเป็นผีไส้คนหนึ่งสุดยอดเลยครับสมือนี่ตื่นตั้งตีห้าเลยครับ ตื่นตั้งตีห้าว่าอย่างเงี้ยครับนอนนอนบ่ค่อยหลับ <laughs> เหมือนบ่ได้นอนบ่ครับผม
เราบอกครับเราแวงนะครับเวลานี้ครับ
โอ้ ระแวง
ไม่ระวังครับอะไรระวังครับระแวงครับผม
ระแวงผู้ใด
ระแวง
สองพันครับผม
เอ
โอ้ยบอลเลยนะครับเรื่องบอลหยอกไปซื้อหรอกไม่ยังนะครับ
อ มาเล่นมาเล่นหยอกๆกันครับผมเหมือนม้วนครับ
มันมวนครับมันมวน
ป่าโธ่ตื่นเช้ามาไกลกินเขาก็ตีห่าวเนาะมาเอาสุดยอดสุดยอด
เดือดแล้วครับผม
ซื้อมือ
ใส่ใส่ไปได้ปะ
แน่นอนครับผมไอ้ชิมนี่ครับผมบรรยากาศยามแลง
ครับย้ำแรงครับมันมวน
เบานัวหัวมวนให้เก่าครับผมพ่อแม่พี่น้อง
เอ๊ะแต่ว่าหนุ่มกลมแบนหายไปใส่เนาะหายมือ
ครับ ฮะหาย
โอ้มีงานใหม่เขามาเนาะเอองานเข้านี่หว่า
งานงานเข้าครับผมเดี๋ยวจะไปถ่ายบรรยากาศฟังพุ่นหน่อยมึง
งานเข้างานเข้า ครับครับครับ
ว่ามีงานหยังครับผมช่วงนี้
โอ้ เอฟ ซี ทำหาอะไรเลยกลมแบนนี่
ป๊าดตั้งแต่เช้าเท่าค่ำบ่ได้อันนี้จักเที่ย <laughs> เดี๋ยวสิพาครับผมธุรกิจใหม่นะครับ
ครับ
บ่บ่โซนทางนั้นบ่ต้องไปถ่ายเลย
ครับผม
มาไทยก็ได้ครับ
ถ่ายทางทางนั้นโซถ่ายบ่ได้
โอ้ครับถ่ายบ่ได้บ่พ่อนะ
ไทย ความ
แม่น
อ๋อโอเคโอเคครับ นะครับผมก็อยู่ดูแลฟาร์มเหมือนเดิมนะครับผมช่วงนี้เลี้ยงไก่ ออกตีประมาณสามสี่โตวนะครับอาทิตย์หน้านาก็จะมีออกตี
ช่วงนี้ไก่ผสมพันธุ์อยู่ครับเวลาครับไม่ยากกันเบิดเวลา
ไก่ผสม
ไก่ผสมพันธุ์ครับเวลานี้ครับ
แม่นไก่หรือคนเดี๋ยว
เออ
ไก่มัน
นี้
ไก่
ละเสื่องเอาเสื่องเอา
เออเออซึ่งเอาจับขาจับแยกครับ
เออบัดผู้เลี้ยงไก่บ่ได้เสื่องจักเทื่อ
แมนครับผม โอ้ย
โอ้ ย
ครับผมหัวหน้าคอมโบไม่ครับหัวหน้าคอมโบไม่ครับหัวหน้าคอมโบครับผม
โอ้
หัวหน้าคอมโบครับผม
นี่แหละผู้เสียสละ
โอ้
ครับผม
ผู้เสียสละ
ผู้เสียสละ เสียสละให้ไก่ เจ้าของสิเป็นจังใดก็ช่าง
โอ้มาตะไกลได้เนาะพ่อ
ว่าแต่ไก่ได้
โอ้ สุดยอดนะครับผม
ตามบรรยากาศยามมื้อแลงเด้อครับ เด้อมาเด้อ
มาเที่ยว
ว่างๆก็มาเที่ยว
ครับผม
โอ๊ยเอ้า
เอาพี่ปุ๊มามามาไอ้กินข้าวแรงครับ
เนี่ยนี่ยังสิ
นี่แหละครับ
ตามบรรยากาศท้องทุ่งทุ่งนาจอนนี่ครับทุ่งนาจอนนี่ช่วงนี้เปิดแลนด์มาร์คให้มาเที่ยวชม
โอ้
เที่ยวดื่มกินและเช็คอินได้ครับท้องทุ่งนากำลังสวยงามเขากำลังเขียว ว่างๆก็มาเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อ
น้ำน้ำกำลัง
เออ
น้ำร่างใสนะครับ
ใส
น้ำกำลังใสมา
เริ่มเวลานี้ครับ
น้ำกำลังใส
มานี่ถามหาไผก็ได้กลมแบน คูแฝด ยอดเสน่ห์
ครับ
ครับ
เออหรือม่อน ดับเบิลยู วาย คิมนี่ยังว่าคิมรวม
คิมลวงครับคิมลวงครับ
เดี๋ยวสิ
คิมรั่ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเวลาเวลาเวลาลงคลิปเนี่ยขอเติมเอกได้เลยไปเอกหอหีบนะครับ
ว่า
นะ
ลวงครับหอ
บ่แม่น
ลวง
หีบรอลิงสตรีเอ้ยสระเอกวอแหวนงองู
ลวง คิมรวง
ลวงครับ
ลวง
อันนั้นมันคิมล่วงนะครับไม่มีหอหีบมันคิมล่วงครับ
โอ้แต่มันลวงมันมันล่วงเหรอพี่
อันนั้นอันนั้นมันล่วงครับผม
มันก็ลวงอีหลีได้หิวสุงานเลยว่า
มันก็ล่วงนี้แหละครับ แต่
หิวสุงานเลย
ครับผมทุกงานล่วงทุกงานครับผม
ลวงทุกงานเลยผมโอ้
ตำแหน่งยังล่วงอยู่ครับเวลาเดียวกลับขึ้นไปเมื่อไหร่หรอครับเขาบอกเอาครับผม
โห โอ้ บอเอฟเอฟซีแถวอุบลเพิ่นก็สิเห็นหลายดอกหามกลับบ้านทุกทีครับผมไป
แมนครับ
โอ้สุดยอดนะครับผม นะครับ
มาตรฐานครับผมเวลานี้
แมนทุ่งนาเขากำลังเขียวนะครับผมก็
ครับบรรยากาศ
ตอนนี้ก็เปิดให้บริการแล้วนะพอเนาะ
ท้องทุ่งของนาแล้งครับ แต่หังงามครับ คนมาเที่ยวมาก็ขอบคุณหลาย ๆ ที่เป็นกำลังใจให้จอนนี่นะครับนะที่มาเที่ยวทุ่งนาจอนนี่จังใดก็ได้ก็ขออ่าฝากไว้แน่พี่น้องว่างๆ หรือว่าบ่มีหม่องไปบ่มีหม่องใดไปเที่ยวก็เชิญนะครับเด้อที่ทุ่งนาจอนนี่อำเภอพิบูลมังสาหารครับบ้านนาแจตำบลละเวครับ
อืมครับผม
เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่มนุษย์สร้างขึ้น
นี่
เนี่ยมาตรฐาน
แหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่มนุษย์สร้างขึ้น
ครับผม
เขาเอิ่นว่าแลนด์มาร์คแลนด์มาร์ค
ครับ
อ่านวัตกรรมไม้ไผ่ทั้งโครงการ
ครับ
เชิญครับมายางมายางไอ้ชมป่าเขาเทิงสะพานไม้ไผ่นะครับ
ครับ
หรือมากินกาแฟอร่อยอร่อยอาหารแซ่บๆที่แลนด์มาร์คของอ้อมกอดแห่งบ้านนา
นะครับผมโอ้
ทุ่งนาจอนนี่มือปราบ
ครับ
บรรยากาศโคตรดีเลยนะครับผม
ครับ
มันเนี่ยไอเขากำลังเขียวเนาะ
เต็มมือนี้ก็ ตกแลงมาก็เลยพากันมาเฮ็ดกับข้าวสู่กันกิน
ครับ
ลักษณะพ่อลูกนี่แหละครับ
ครับ
มันมีแต่ผู้ชายเนาะครับเนาะมีแต่ผู้ชาย พ่อก็เลยมาคุมมันไว้แน่
<laughs> มาคุ้มมาคุ้มมาให้เดี๋ยววะ
เออ
คุ้มมาให้เดี๋ยววะ
อุ้ยมันมันมันแมนคุ้มเบิร์ดทุกคนนะครับ
คุมให้ คุม
เอออ๋อคุ้มคุ้มทุกคนเหรอวะ
ครับผมทุกคนครับ
คุม
เออ
ให้มันหูจักเฮ็ด
ครับผม
อ่านึ่งข้าวหูจักนึ่งข้าวหูจักอ่าเฮ็ดกับข้าวหูจักล้างถ้วยอิหยังจังซี่นะครับมา
ครับ
มาฝึก
ครับ
อืม
ไม่เสียชื่อคู่ฝึกเก่าหรอกครับ
เด้
เออก็ลักษณะว่า
ครับผม
เฮาอยู่ร่วมกันแต่ผู้ชายบ่มีแม่บ้าน
ครับ แมนครับ
ครับ
แบบ
เดี๋ยวพอพอว่าอันผมมาประกาศรับสมัครแม่บ้านนะนะ
แม่บ้านกูบ่
บอกอ๋อ บ่แม่น
โอ้ จัดจัดจัดให้นะพ่อจัดให้นะพ่อ
โอ้ย เอา รับสมัครแม่บ้านนะครับเดี๋ยวผมจะปรึกษากับลูกพี่ผมก่อน
เด้
ครับผมเพราะว่าพวกผมไม่ค่อยมีเวลาแล้วครับช่วงนี้เบียกมันหลาย
เยี่ยมปรึกษาพ่อแม่ก็ว่าอยากได้เมียปรึกษาพ่อวางใด
ยังก็
เออปึ๊
อยากได้เมียปรึกษาพ่อแม่
โอ้พ่อพ่อฟังได้เรื่องเมียนี่
บอยาก
ปรึกษาพ่อ
สัว
โอ้
มึงสัวคือเก่าแล้ว
อันนี้บ่
เออ
อยากได้เมียบ่
เออ
เวนครับเสร็จแล้วพ่อ
การที่อยากได้เมียนี่
ฟังพ่อไว้
เออฟังพ่อไป
พอพอสิบอกเจ้าไว้
ครับ
อืมกินดี สีดีให้เลี้ยงไว้
ครับ ครับ
กินดีสีบ่ได้ให้ไล่หนี
ครับ
อืม
มึงฟังความพอ
ครับ
แจ๋ว
มาทาน
เอ อ ลูกหญิงลูกชายมึงฟังด้วย
โอ้ โอ้
ใส่สูทนี่อย่าไปคิดหยังหลายเออผัวบ่เป็นพี่น้องเมียบ่เป็นพี่น้อง
ว่าจะพอกันว่าไงนี่ดิ
โอ้ไปโอ้สุดยอดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ยังเออ
พอเมียมาพอ
อาจารย์หมดอาจารย์หมดเติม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 เออเติมเนี่ย
พอเมียมา
อ่าอ่าเติมเติม
เมียมา
เฮ้ย
ฮะแม่เรามาบ่เฮ้ยพ่อ
เราสิมาเบิ่งลูกเบิ่งหลานเนาะ
อ๋อ
ผู้หญิงก็แค่ผู้หญิงไม่ใช่หรอกกับเออผู้หญิงมันก็แค่หรอกกาแฟ ยังผู้ใหญ่ไฟไปไหมอบตไฟระวังไหนอบต
นี่ครับผม โอ้ไอ้มัน
ครับ
กำลังต้มต้มไก่เนาะ
นี่
สูตรเดิมหมู่บ้านเลยบ่
บ่ครับอันนี้ต้มต้มเขาเอิ้นต้มเป็ดครับใส่
ต้มเป็ด
เอาทุกเครื่องอันนี้นะเครื่องเทศมะขวก่อนนะ พริก
อืม
แห้งพริกสดหอมแดงกระเทียมข่าตะไคร้ครับผมมะขว
จะลืมเหยาะด้วยน้ำปลาแดกจังน้อยเด้อ
ครับผม
ปลาแดกจักหน่อยนะ
ทีเด็ดทีเด็ดโอ้พอครัว นะครับโอ้นี่ซิ
ตะกี้ไปเฮ็ดอยู่ร้านอาหารเด้หูอยู่บ่ตะกี้อยู่ร้านอาหารเด้
อยู่ร้านอาหาร
แม่น
อาหารนี่แส
เกาหลี
เอ้าอ้ายไปเฮ็ดอะไรอยู่เกาหลีแม่นบ่
ไปอยู่ บัดแรกบ่มีคนเด้เฮาไปเฮ็ดมื้อเดียวเท่านั้นแหล้วคนมาเบิด
โอ้โอ้โอ้
ตำรวจตำรวจผู้พงกู้ภัยมาเบิดช่วยกันดับไฟ
บ่โอ้ยกับข้าวไทยกับกับข้าวไทยเฮานี่แซ่บอีหลีเด้เนาะอีหลีเนาะอีหลีพ่อผมมัน
แม่นแม่น อาหาร
แบบพวก
ไทย หรือว่ามันเป็น
อาหารบ้านๆเฮานี่แซ่บอีหลี ผู้ใดกินต้องติดใจอ่ะ นี่แหละครับผม
แต่มันมีหลากหลายครับอาหารบ้านเฮาบ้านเขามันมีบ่กี่อย่างหรอกครับอาหารบ้านเขา
แม่น
โอ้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 จานจาน
โอ้ยมันสิโลนมันสิโลนมันสิโลนโอ้
เว้ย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 
ย
มันบ่มันบ่ล้นแต่ผมมันล้นฮอดแขวแล้วเด้ถามพี่เบิ่งเลย
เว้ย มัน เดี๋ยว
รสชาติของความอร่อยต้อง
นี่
นี่แหละมาได้
สุดยอดสุดยอดครับผม
โฆษณามาได้แล้วเด้อโฆษณานี่ใส่ทุกคลิป
โฆษณามามาเลยเราไม่มา
ถ่ายทุกคลิปเลย
เห็ดกับของย่ำเลยนี่ต้องมีถุงอันนี้เด้
จำมอนจำมอน จำมอนมึงขึ้นไปใส่มาเหรอ
ไป
เจ้าไหม
ไปใส่
มึงขึ้นไม่ได้ไปใส่บ่
บ่
ไปใส่ไปใส่
ว่านึกว่าเจ้ามุดไปทำมา
ไปนั่ง
ทำพยามุดดิน
อะไรฟ้า
โอ้ยแปวแววแววแววโอ้ยยังยังเลย หรือมันทันกันนี่
ก็บอกว่าจบประโยคเนาะ
เอาเลยครับ
โอเคครับผมนี่แหละเป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับผม
คิดกันบ้านครับเมื่อกี้
ลาเอาไอมอนไอมอนล้ากล่องนะไอมอนล้ากล่องกันนะ
ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรครับเบกกับข้าวกินกันยามมื้อแลงครับก่อนสิจวด
ก่อนจะจวน
ท้องห้องท้องก่อนจักหน่อยครับกษัตริย์นี้มันสินอกครับ
ครับผมโอเคครับผม
ครับผมมาผู้ใดว่างๆก็มาเยี่ยมมายามครับมาเดียวทุ่งนาไอ้จอนนี่เด้อครับเด้อ
ครับ
กับข้าวร้านอาหารเปิด
ครับผม
พนักงานเสิร์ฟเขาก็มีแต่หน้าตาดีๆ
ครับ
เอ้ย